วันนี้แม่ทำอะไรให้พี่อิงกินคะเนี่ย
แม่ตีน้ำสลัดลูก
อืม
น้ำสลัดของแม่ก็มีน้ำตาลทราย เกลือ ไข่
ไข่ต้มใช่ไหมคะ
ค่ะ ไข่ต้มค่ะ เอาแต่ไข่แดงนะ
จริงๆ
วันนี้
ค่ะ
ดิฉันเก่งมาก ดิฉันต้มเละไปหน่อยนะคะ
<laughs> ค่ะแม่จริงๆแล้วมันควรจะเป็นยังไงคะ
มันก็เป็นไข่แดงสุกที่อย่าให้มีสีดำๆนะ
อืมค่ะ
เวลาปั่นเนี่ยลูกต้องค่อยๆหยอดน้ำมัน
ค่ะน้ำมันใส่เท่าไหร่คะเดี๋ยวบอกในคอมเมนต์ดีกว่าเนาะ
น้ำมัน ค่ะ เดี๋ยวบอกในคอมเมนต์เอานะ
ได้ค่ะลูกชอบเอามาจิ้มกินกับขนมปังมากเลยค่ะแต่วันนี้แม่ทำกับอะไรอะคะ
ทำกุ้งทอดกินกับสลัดผลไม้วันนี้
ค่ะ
ค่ะ
แป้งทอดกรอบละลายน้ำเย็นใช่ไหมคะ
ค่ะ นี่เตรียมผลไม้ไว้แล้ว
อืม สุดยอดค่ะเมนูนี้สดชื่นมากๆค่ะ
กินกับน้ำสลัด อร่อยค่ะ
อร่อยจริง
สลัดผลไม้ต้องกินกับกุ้งทอดมันเข้ากันเข้ากันนะ
ๆสุดยอดเลยแม่ให้กินกับปูอัดด้วยนะคะวันก่อนก็อร่อยเหมือนกัน
ค่ะ กินกับปูอัดก็อร่อย
นี่คือสลัดเด็กอ้วนของลูกหมูบ้านนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆชอบทานสลัดแบบไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันนะ